ตอนที่เจ็ดสิบเอ็ด
ดูจากเหตุผลแล้ว เท่าที่รัชทายาทเล่าให้ฟังก็ไม่มีปัญหาอะไร สิ่งสำคัญอยู่ที่สมบัติลับนั่นคืออะไรกันแน่ ทำไมสำนักวิญญาณยุทธถึงทุ่มเทเพื่อมันนัก และเมื่อพวกเขานำมันกลับมาด้วยไม่ได้ก็คอตกกลับมา ถึงขั้น ต้องเอาชีวิตของสังฆราชชดใช้
เป็นกระดูกวิญญาณเหรอ สำหรับวิญญาจารย์แล้ว ที่สำคัญสุดก็คือวงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณ วงแหวนเป็นของเฉพาะตัวไม่อาจขโมยได้ แต่กระดูกวิญญาณทำได้
ไม่ใช่ ถ้าเป็นกระดูกวิญญาณ สำนักวิญญาณยุทธไม่ปล่อยแน่ ถึงพ่อเจ้าจะมีพลังแข็งแกร่งก็ไม่อาจงัดข้อกับสำนักวิญญาณยุทธคนเดียวได้ และต้องรู้ว่าในสำนักนอกจากสังฆราชแล้ว ยังมีราชธินานามอย่างน้อยสามท่าน ข้าว่าการที่สำนักวิญญาณยุทธไม่เก็บรักษาสมบัติลับชิ้นนั้นต่อไปไม่ใช่เพราะมันเสียหายหรอก แต่เพราะมันไม่มีประโยชน์เหมือนตอนแรกแล้วต่างหาก
ไม่มีประโยชน์ หรือเป็นสัตว์วิญญาณ
แต่สัตว์วิญญาณจะมาเกี่ยวกับพ่อของเจ้าได้ยังไง ไม่ว่าสัตว์วิญญาณที่ถูกทางสำนักหมายตาจะมีระดับสูงสักแค่ไหน ความต่างของสัตว์วิญญาณกับมนุษย์ที่ไม่อาจประสานกันได้ก็จะอยู่ร่วมกับพ่อเจ้าไม่ได้ พ่อของเจ้าคงจะไม่ทำผิดต่อสำนัก เพื่อสัตว์วิญญาณเพียงตัวเดียวหรอก
ที่อาจารย์วิเคราะห์ก็มีเหตุผล พ่อ ต้องได้พบท่านอีกครั้งใช่ไหมถึงจะได้รู้ความจริง
พี่ซานข้าบอกแล้วไงว่าท่านพ่อจะต้องเห็นด้วย
เสี่ยวซาน วิชาควบคุมแบ่งใจไม่ใช่วิชาลับหากมีประโยชน์เจ้าก็ฝึกด้วยกันกับหลงหลงเถอะ ที่เจ้าช่วยเหลือหอแก้วเจ็ดสมบัติกับแค่วิชาเล็กๆเท่านี้หรือจะเทียบได้ นิ่งชวนชื่อ
อืม
ค่อยชั่ว ไม่เขียวแล้ว
ฮะ เฮ้ย
ต้องอย่างนี้
เป็นไง ฮะ เชอะ
ต่อไปก็ไม่มีใครกล้าหัวเราะเราอีกแล้ว
ความอัปยศนั่นมันจะหายไปตั้งแต่วันนี้
อืม
ประลองรอบต่อไป ข้าแนะนำให้ยอมแพ้
ฮะ ฮะ
หลายวันนี้ข้าเฝ้าสังเกตคู่ต่อสู้ของพวกเจ้า คู่ต่อสู้ในสนามต่อไป เฮ้ย
เออ
พวกเจ้ามีทางเลือกสามข้อหนึ่งยอมแพ้การประลองสนามนี้เพื่อรักษากำลัง
เออ
สังงั้นน่ะ
นี่นี่นี่
ข้อสองใช้การต่อสู้เหมือนสนามที่แล้วแต่เกรงว่าโอกาสชนะอาจมีไม่ถึงหนึ่งในร้อย และสาม ก็คือใช้การต่อสู้เต็มรูปแบบแต่ถึงแม้เอาชนะได้ พวกเจ้าอาจจะต้องเผยพลังออกมาจนหมด
อาจารย์ครับแล้วมันคู่ต่อสู้แบบไหนกันแน่น่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
คู่ต่อสู้ของพวกเจ้าจากสำนักเกาะคชสาร
อะไรนะ สำนักที่มีการป้องกันแข็งแกร่งสุดนั่นเหรอ
แค่นั่งก็สะเทือนเลยอ่ะ น่ากลัวสิ
โรงเรียนสื่อไหล วันนี้ก็จงใช้ความพ่ายแพ้ของพวกเจ้า สร้างฐานอำนาจให้กับสำนักวิญญาณยุทธข้า
เป็นสำนักเกราะคชสารลำดับที่หกในเจ็ดสำนักใหญ่สินะ ไม่หรอก หากสำนักเกราะคชสารมีราชทินานามพรหมยุทธ์สักคน เกรงว่าจะไม่ใช่แค่ลำดับที่หกนะสิ
เห็นว่าเจ้าสำนักที่ชื่อวุยเหยียนจนแม้เป็นวิญญาณพรหมยุทธ์แต่พลังการป้องกันนั้นยังเหนือกว่าราชทินานามพรหมยุทธ์เลย
วิญญาณยุทธที่สืบทอดจากบรรพบุรุษที่ชื่อแมมมอธเพชรเป็นวิญญาณยุทธพลังการป้องกันสูงที่สุด ลักษณะพิเศษอยู่ที่พละกำลังและการป้องกัน
ใช่ คู่ต่อสู้ก็คือศิษย์สายตรงของสำนักเกราะคชสาร มีสามคนบรรลุระดับสี่สิบ สี่คนที่เหลือใกล้ถึงระดับสี่สิบ
เพื่อชัยชนะในรอบสุดท้ายแนะนำให้พวกเจ้าสละสิทธิ์ในสนามนี้ ขอแค่รอบคัดเลือกติดหนึ่งในห้าก็ถือว่าผ่านเกณฑ์แล้ว ไม่เปิดเผยกำลังของตัวเองในช่วงแรกก็ไม่ถือว่าผิดอะไร
อ๋อ เออแต่ว่า เฮ้ยโธ่ งงไปหมด
เออแต่ถ้าเลี่ยงการประลองค่าโฆษณาของข้าก็จะ
พี่ใหญ่ฟู่
เอออุ้ย
ท่านจะเห็นแก่เงินมากเกินไปแล้วนะ
ก็ก็ก็ คุยเขาไว้แล้วดีลเขาไว้แล้ว
ถ้าพวกสัตว์ประหลาดน้อยบาดเจ็บในการประลองสนามนี้ล่ะ
เออก็ก็
อืม
ไม่
การประลองต่อไปก็จะยิ่งรับมือยากท่านรู้บ้างไหมเนี่ย
ก็ เออ
ทรงเสน่ห์หรูหราน้ำปรุงแสนหอมอาบแล้วสุขภาพดี
ไม่เอองั้นเออพวกเจ้าก็ตัดสินใจกันเอาเองแล้วกันนะ
ไงดีอ่ะ เอ๊ะ เออ
สู้ครับ
ดี
อาจารย์ ที่ท่านแนะนำมาพวกเราเข้าใจแต่ที่เราร่วมเข้าประลองไม่ใช่แค่เพื่อชัยชนะแต่เป็นการฝึกฝนตัวเองด้วย
อืม อืม
หากเจอแกร่งกว่าแล้วถอยแล้วก็ไม่มีทางจะเติบโต
อืม
และก็ไม่สมกับเป็นสัตว์ประหลาดน้อยแห่งสื่อไลเคอร์ด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
ข้าคิดว่า
สปอนเซอร์
เราควรสู้แบบประนีประนอมโต้ตอบยืดหยุ่น
แม่ นึกว่าจะหลุด ตำนานจอมยุทธภูตถังซาน
แม่ ชอบพิธีกร สวยน่ารักสดใส มีกำลังใจดู
อย่าแพ้เขานะ ฮึบ ย่า เฮ้ยสยายปีกมาแล้วบินร่อนมาเชียวเฮ้ย
เอาชัยชนะกลับมา
ทำไมตาเฒ่าคชสารหูเหยียนเจิ้นถึงมาได้
ถ้ารู้ว่าคู่ต่อสู้ของเกาะโคจสารเป็นใครก็จะเข้าใจ ที่ซารัสเรียกฮูเหยียนเจิ้นมา ก็คงจะเป็นเพราะพวกเขา
เจ้าสำนักเกาะโคชสารนี่โคชสารสวรรค์หูเหยียนเจิ้น
หรือว่าเป็นสำนักวิญญาณยุทธ
คิดว่าใช่นะ ในเจ็ดสำนักใหญ่สำนักหอแก้วหนึ่งในสำนักระดับสูงสนับสนุนราชวงศ์แห่งจักรวรรดิเทียนโตสำนักข้าวเทียนก็สนับสนุนราชวงศ์ชิงหลัวอย่างลับๆตระกูลราชามังกรสายฟ้าวางตัวเป็นกลาง แต่ก็คบกับสี่สำนักระดับล่างและสำนักวิญญาณยุทธ แม้ไม่อยู่ในใต้อำนาจแต่ก็เหมือนกับพี่น้องคลานตามกันมา การที่สำนักได้รับขนานนามว่าแข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินถึงขั้นเทียบชั้นกับสองจักรวรรดิได้ก็เพราะมีสี่สำนักระดับล่างสนับสนุน
โอ้
การประลองยอดวิญญาจารย์ปีนี้ชักน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแล้วสิ เฟิงจื้อเจ้าเคยทายว่าเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์จะเป็นขุมสมบัติแห่งวงการวิญญาจารย์ วันนี้ได้ประลองกับเกราะคชสาร ยังจะชื่นชมอยู่อีกไหม
ทำไมจะไม่ล่ะ ในเมื่อ จุดอ่อนของเกราะคชสารก็ชัดเจนเหมือนกับจุดแข็ง อาศัยความฉลาดของถังซานบวกกับการชี้แนะจากสุดยอดอาจารย์หากว่าโจมตีสุดกำลังชัยชนะก็ไม่น่ามีปัญหาเฮ้ย เดี๋ยวก่อน พวกเขาคือ
ขอเชิญทีมโรงเรียนสื่อไหลเคอร์และทีมโรงเรียนเกราะคชสารลงสนาม หัวหน้าทีมสื่อไหลเคอร์คือใต้มู่ไปรองหัวหน้าถังซานทั้งสองเป็นปรมาจารย์วิญญาณที่ลงสนามรอบคัดเลือกจากข้อมูลเล่นเอาตาพร่าเลยทีเดียวอัคราจารย์วิญญาณทั้งสามถือว่าเป็นหน้าเดิมแต่ระดับยังห่างชั้นกับโรงเรียนเกราะคชสารอยู่บ้างไม่รู้พวกเขาจะเตรียมอะไรมาเสริมกำลังจูจูชิงสมาชิกที่จะลงสนามครั้งแรกวันนี้เป็นปรมาจารย์วิญญาณสายโจมตีว่องไวระดับ สี่สิบเอ็ด วงแหวนเหลืองสองม่วงสองโรงเรียนสื่อไหลเคอร์มีปรมาจารย์ระดับสามทั้งหมดสี่คน นี่มันมากกว่าที่พวกเราคาดการณ์กันไว้ซะอีกนะเนี่ย
แต่ละสนามเจ็ดประหลาดแห่งสื่อไหลเคอร์จะลงสนามสามคนสนามนี้เราลงสนามห้าคนจู่จู่ชิงแทนที่ไท่หลงเสี่ยวอ้าวแทนที่เจี้ยงจู แบบนี้ถึงจะไม่เผยฝีมือเราทั้งหมด และเราก็ยังมีโอกาสที่จะชนะ
ไม่เลวเป้าหมายชัดเจนดี
นายน้อยทำไมไม่ส่งข้าลงไปสู้ล่ะคู่ต่อสู้ต่างเป็นวิญญาจารย์สายป้องกันและกำลังมีข้าอยู่อย่างน้อยก็ต้านอยู่แนวหน้าได้ ความสามารถในการต้านทานของข้าไม่มีปัญหา
การที่ให้จูชิงแทนที่ตำแหน่งของเจ้า เพราะไม่คิดจะงัดข้อกับคู่ต่อสู้ เสี่ยวซาน เจ้าคิดแผนไว้แล้วใช่ไหม
เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้อย่างเกราะคชสารจะทุ่มสุดกำลังแล้วหรือยังนะ ไม่รู้ว่าพวกเขาหมดปัญญาและบ้าบิ่นหรือว่าเก่งจริงๆกันแน่
ทีนี้มาดูข้อมูลรายบุคคลของทีมเกราะคชสาร หัวหน้าทีมของเกราะคชสารฮูเยลี่ปรมาจารย์สายป้องกันระดับ สี่สิบสาม วงแหวนเหลืองสองม่วงสองมีแววตั้งแต่หนุ่มๆรอชมฝีมือชั้นเยี่ยมได้เลยค่ะ ปรมาจารย์ระดับ สี่สิบเอ็ด สองคนวงแหวนเหลืองสองม่วงสองเช่นกันทั้งเจ็ดคนในทีมมีปรมาจารย์วิญญาณถึงสามคน สมชื่อเกราะคชสารเลยจริงๆอัคราจารย์วิญญาณใกล้ระดับ สี่สิบ อีกสี่คนนี่เป็นทีมที่ค่อนข้างแข็งแกร่งทีมหนึ่งคู่ต่อสู้ของพวกเขาต้องระวังหน่อยแล้วล่ะ
ใหญ่น่ากลัวจริง
ทีมคชสารใช้วิญญาจารย์สายป้องกันเจ็ดคนใช้เป็นประการที่แข็งแกร่งวันนี้จะกันคู่ต่อสู้ไม่ให้คว้าชัยชนะได้หรือเปล่านะ
มากินขนมเลยเนี่ย
ดูเหมือนที่สื่อไหลเคอร์พบกับเกราะคชสารไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ส หาพรรคพวกไม่ได้ก็ใช้วิธีกดขี่
พวกเราซะก่อนเดี๋ยว
ท่านผู้ชมคะเขาเพิ่งพบความจริงอันน่าทึ่งอย่างหนึ่ง โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ได้เปลี่ยนเครื่องแบบพวกเขาแล้วล่ะ แต่ใครจะรู้โชคของพวกเขาจะหายไปพร้อมกับชุดเครื่องแบบก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนี่ยการประลองในวันนี้ต้องน่าจับตามองแน่นอนท่านผู้ชมทุกท่านอย่ากระพริบตาใช่นะ
หัวหน้าทีมเกราะคชสารหูเหยียนลี่ปรมาจารย์วิญญาณสายป้องกันระดับ สี่สิบสาม โอชีนะ
หัวหน้าทีมสื่อไหลเคอร์ใต้มู่ไป ปรมาจารย์วิญญาณสายโจมตีระดับ สี่สิบสี่
สื่อไหลเคอร์สู้สู้สื่อไหลเคอร์ต้องชนะสื่อไหลเคอร์สู้สู้สื่อไหลเคอร์ต้องชนะสื่อไหลเคอร์สู้สู้สื่อไหลเคอร์ต้องชนะสื่อไหลเคอร์สู้สู้ สื่อไหลเคอร์สู้สู้สื่อไหลเคอร์ต้องชนะสื่อไหลเคอร์สู้สู้
ทั้งสองทีมพร้อมปล่อยวิญญาณยุทธ
วิญญาณยุทธแมมมอธเพชร
การคัดเลือกรอบสองสนามแรก โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ปะทะโรงเรียนกรอกโคชสารเริ่มประลองณบัดนี้
ทักษะที่หนึ่ง กำแพงสำริดปราการเหล็ก